โอเค ตรงนี้เราก็อยู่ตรงเส้นเอกมัยนะ จริงๆผมนั่งแท็กซี่มาแล้วแหละ ตอนแรกว่าจะไปดูงานบ้านและสวนที่ไบเทคบางนา แต่ว่าข้าวของพลุงพลัง ค่อนข้างเยอะอยู่ ก็เลยขี้เกียจสะพายหนัก ก็เลย กลับเลยแล้วกันนะ ไปเดินฟอร์จูนแล้วก็ นั่งรถแท็กซี่มา แต่ว่าเราลงก่อนตรง แยกเอกมัยใต้หน่อยหนึ่ง ตรงนู้นก็เส้นข้างหน้าเราก็สุขุมวิทนะ จริงๆถ้าใครนั่งรถไฟฟ้าก็นั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีเอกมัย ที่อยู่เยื้องๆกับ เกตเวย์เอกมัย แต่นี้ผมนั่งแท็กซี่มาทะลุมาจากหน้าฟอร์จูนแล้วก็ตัดเข้ามาตรง แยกเอกมัยใต้ตรงนี้ ก็เลยจะพามาเดินดูก่อนว่า ใครจะมาจะไปบางแสนจะไปยังไงนะครับ ด้วยการนั่งรถตู้ ต่อเดียวเลยนะ ไปถึง วงเวียนบางแสนเลย ตรงนี้จะเป็นแยกเอกมัยใต้ แล้วก็จะเป็น ห้างใช่ไหมตรงนี้ ห้างหรือตึกอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะไปขึ้นตรงนี้ขนส่งเอกมัยนี่แหละ มันก็มีไปหลายที่นะไปทั้ง โซนศรีราชาไปพัทยาเนาะ แต่เราจะไปบางแสนนะครับผม นี่สถานีเอกมัย กำลังจะกลับ กลับจากกทมนะครับผม เนี่ย ไปไหนพี่กลับกลับบางแสนไง <laughs> ก็มากรุงเทพคืนนึงแล้วก็กลับบางแสนเนี่ยจะพาขึ้นรถตู้ใครไม่เคยขึ้นรถตู้ตามมา ขึ้นรถตู้ไปลงตรง หน้าหาดบางแสนได้เลยตรงวงเวียนบางแสน อันนี้ใครมาจาก บี ที เอส นะก็มาที่ บี ที เอส เอกมัย แล้วก็จะมาสถานีขนส่งเอกมัย หรือจะไปแวะเดินนู่นก่อนก็ได้นะห้างเกตเวย์เอกมัย แต่เราไม่แวะ ร้อน มาเที่ยวในเมืองใช่แล้วนะครับผม แถวไหนพี่ตรงนี้ก็ แยกเอกมัยใต้นะ จะไปขึ้นรถตู้ที่ขนส่งเอกมัย ไปบางแสนนะครับผมเตรียมเงินไว้ ร้อยสิบบาท เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้เป็นรถตู้ที่เขาวิ่งกับทางขนส่งนะ เนี่ยโซนเนี้ย เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น นู่นเห็นไหม ตรงอ๋อ จะเป็น เดี๋ยวนะล็อกที่เท่าไหร่มันจะไประยองพัทยาชลบุรีใช่ไหมเนี่ยมันจะมีแวนสี่สิบเก้า เราจะไปตรงเนี้ย วงเวียนบางแสน วงเวียนบางแสน อ่ะ
บางแสนนะ
บางแสน
ร้อยสิบจากคันออกไปนะคะ
คันต่อไป
แล้วไปอยู่ไหน
ขอบคุณครับอ่ะ
อยู่ไหนนะ
แวนสี่สิบเก้านะช่องนี้
อยู่ไหน
แล้วก็ไปขึ้นรถฝั่งนู้นโอเค
สิบเก้าเลยพี่
โอเคขอบคุณครับ นั่งรอเมื่อกี้เหมือนกับ เขาจะ น่าจะรถอีกคันคงออกไปแล้ว สวัสดีนะครับคุณยูเซอร์บูแซนครับ ซีนบูแซน นี่ได้ตั๋วมาแล้ว ใครไม่เคยมาแบบบรรยากาศแบบ ขนส่งนะครับผมเนี่ย ไล่ไปสิบเก้าอยู่ตรงนู้นแล้วมันก็จะมี ร้านกาแฟร้านน้ำให้เรานั่งดื่มนั่งกินข้าวอาหารตามสั่งยังมีเลยนะ คิดถึงยุคย่านเอกมัยที่เฟื่องฟูครับ นี่จะมีร้านมิวไว้กินนี่ไงลงหาดบางแสนในตัวนี้ เราอาจจะได้มินิมัสหรือคันไหนก็ไม่รู้ ของผมคันไหนคันนี้ไหม
โอเค โอเค
คันนี้นะ
เพราะที่ที่จริงเอ่ออีกคันที่พอดีคนหาเจอแล้วอะไปแล้ว
เหรอ อ๋อเหรออ๋อ
อ่าอย่าพี่ไม่เราหาตั๋วนะขึ้นไปเลยลงไหนครับ
ท้ายสุด อ๋อเหรอ อ่าวงเวียนบางแสน
มาขึ้นเลย
โอเค
ผมไปรอแล้วไง
เหรอ <laughs> โอเค
แล้วจ่ายตังค์ไม่ครบด้วย
อ๋อฮะ
ไปเลยครับ
โอเค ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมไปถึง วงเวียนบางแสนก่อน